ขอบคุณครับแสดงหน่อย
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับวันนี้เป็นตลกใบ้นะครับ ไม่รู้นะครับว่าตลกใบ้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลอง ชมกันได้นะครับ
ตลกใบ้นะครับ
นี่
โอ้
เป็นตัว
หายเสียหมด โอ้
ครับเป็นการ ทายาทของรุ่นแจ็คสัน
ตลกใบ้ก็ไม่ได้รักหมอกหายเสียหมด
ขอเพลงหน่อยนะครับเพลง อังกฤษก็ได้นะครับ ทายาทของ ครับ นี่แข็งแรง คุณแม่ รอเล่าหน้าตาไม่พ่อไม่เลยครับ ก้นจะแง้มหน่อย เอาว่าไงพี่ ใหญ่เปล่าเฮ้ยใหญ่แล้วน้องพี่ของจริง เฮ้ยน้องเอาเปล่า เอาไงพี่ เอางี้ชักเขย่อดีกว่านะพี่เนาะ เอาเดี๋ยวเราต้องหาเชือกกันก่อนหน่อยน้องเนาะ ดึงขึ้นมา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  แต่ เอาไป เอาพี่มันไม่แฟร์นะไหนว่าพี่แข็งแรงหรือเปล่าใช่เปล่าพี่ ใช่น้องพี่แข็งแรง น้องไปเอา เพื่อนน้องมาอีกหนึ่งคนเลย เอาใครเก๋าวะเอาเปล่า เฮ้ยพี่เราเนี่ยเก๋ามึงมีอะไร เก๋าให้เก๋าโชว์หน่อยเก๋าโชว์ อยากเก๋า เอาเล่นได้ชักเยอะ หนึ่งสองสาม โอ้ยแข็งแรงเนาะขี้เล็บกูอ่ะ เท่เว้ยเท่ มาชักใหม่ชักใหม่ สุดยอดโอ้โห เอาใหม่พี่ผมไม่พอใจ เอาไปน้อง มา หนึ่งสองสาม โอ้ย กินมานานหน้าเอาเข้าปาก จึ๊บ หนึ่ง เอาถ่ายรูป action นี่ พอ เดินหน้าเต็มตาเดินเข้ามา ครับน้องคนนี้นะครับมีความสามารถเป็นนักตลกนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการเล่นมายากลนะครับเขาต้องมีเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับเดินไปเลยครับ คนนะครับ ครับโชว์นี่นะครับอย่าดู อย่าพริบตานะครับอย่าพริบตา เอาละผ้าคลุมลงเลยนะครับผ้าคลุมลงเลย คลุมนะครับ เอาละครับ ดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เอาผ้าออกก่อนดิ เอาใหม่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 ก่อน อุ้มดีๆนะครับ เดี๋ยวใครจะเห็นเข้า โดนโดนโดน เอาละครับ ช่วยกันดูนะครับ อ้าวหนึ่งสองสาม ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอาผ้าคลุมออกหน่อยดิมันเป็นยังไงน่ะ แขนสั่นเร็วๆเร็วๆเอาผ้าคลุมออกดิว่ามันทำยังไง เท่เอา